ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ 23 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ย่อมเบื่อหน่ายในกายย่อมเบื่อหน่ายในโผฏฐัพพะทั้งหลายย่อมเบื่อหน่ายในวิญญาณที่อาศัยกายย่อมเบื่อหน่ายในสัมผัสที่อาศัยกายย่อมเบื่อหน่ายในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยย่อมเบื่อหน่ายในมนะหรือมนุษยธรรมย่อมเบื่อหน่ายในมนะหรือมนุษยธรรมทั้งหลายย่อมเบื่อหน่ายในวิญญาณที่อาศัยมนะหรือมนุษยธรรมย่อมเบื่อหน่ายในสัมผัสที่อาศัยมนะหรือมนุษยธรรมย่อมเบื่อหน่ายในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้น เพราะมนะหรือมนุษยธรรมสัมผัสเป็นปัจจัยภิกษุทั้งหลายเมื่อเบื่อหน่ายย่อมสิ้นกำหนัดเพราะสิ้นกำหนัดจิตก็พ้นเมื่อจิตพ้นก็รู้ว่าพ้นแล้วอริยสาวกนั้นทราบชัดว่าชาตินั้นสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มี ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้อยู่จิตของภิกษุชฎิลหรือนักพรตพวกหนึ่งที่เกล้าผมมุ่นเป็นมวยสูงนับถือลัทธิบูชาไฟมักถูกเรียกว่าฤาษีทั้ง 1,000 รูปนั้นพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อพระผู้มีพระ ภาคเจ้าประทับอยู่ในตำบลคยาสีสะตามพระพุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จจาริกไปสู่นครราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวนกว่า 1,000 รูปผู้ล้วนเป็นปุราณชฎิลหรือผู้เป็นนักพรตพวกหนึ่งที่เกล้าผมมุ่นเป็นมวยสูงนับถือลัทธิบูชาไฟมักถูกเรียกว่าฤาษีมาก่อน จากนั้นพระองค์มาประทับอยู่ที่สุปิตเทดีในสวนตาลของเขตกรุงราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับว่าเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งออกผนวดบัดนี้ได้บรรลุพระอนุตสัมมาสัมโพธิญาณหรือความตรัสรู้เองโดยชอบไม่มียิ่งกว่าพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถหรือเนื้อความพร้อมทั้งพยัญชนะหรือการสั่งสอนได้เสด็จมาถึงราชคฤห์แล้วประทับอยู่ในสุปติตเทดีในสวนตาลพระราชาทรงดำริว่าการได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นสิ่งประเสริฐ จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมสนาวมคธราชทรงแวดล้อมด้วยพราหมณ์คหบดีชาวมคธ12นหุตหรือ 12000 คนจึงเสด็จไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าบางพวกถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งในที่อันสมควรข้างหนึ่งบางพวกทูลปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งในที่อันสมควรข้างหนึ่งบางพวกประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วนั่งลงในที่อันสมควรข้างหนึ่งบางพวกประกาศนามและโคตรของตนแล้วนั่งลงในที่อันสมควรข้างหนึ่งบางพวกนั่งนิ่งเฉยอยู่ในที่อันสมควรข้างหนึ่งครานั้นมีพราหมณ์และคหบดีชาวมคธใน12นหุตอหรือ12000คนนั้นเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าท่านพระมหาสมณะได้ประพฤติพรหมจรรย์ตามแบบของท่านอุรุเวลกัสปะหรือเป็นท่านอุรุเวลกัสปะที่ประพฤติพรหมจรรย์ตามแบบของท่านพระมหาสมณะ เมื่อนั้นเองที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความดำริในใจนี้ของเหล่าพราหมณ์และคหบดีชาวมคธะนั้นพระองค์จึงได้ตรัสกับพระอุรุเวลกัสสปะว่า กัสสปะ ท่านเองนั้นอาศัยอยู่ในอุรุเวลาเป็นเวลานานเคยเป็นอาจารย์สั่งสอนแก่หมู่ชตินท่านเห็นเหตุอันใดจึงยอมสละการบูชาเพลิงที่เคยกระทำมาเป็นเวลานานเหล่านั้นลงเสีย ท่านพระอุรุเวลกัสสปทูลตอบว่ายันหรือการเซ่นสรวงโดยมีการฆ่าสัตว์หรือคนเป็นเครื่องบูชาทั้งหลายกล่าวยกย่องรูปเสียงกลิ่นและรสว่าเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้ทราบจากพระผู้ทอทองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นมลทินเป็นกิเลสเพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงไม่ยินดีในการเซ่นสรวงการบูชา จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า กัสสปะเมื่อใจของท่านไม่ยินดีแล้วในอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นและรสเหล่านั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นใจของท่านยินดีในสิ่งใดท่านยินดีในเทวโลกหรือมนุษย์โลก ท่านพระอุรุเวลกัสสปทูลตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นทางอันสงบปราศจากกิเลสปราศจากความกังวลไม่ติดอยู่ในกามภพไม่มีภาวะเป็นอย่างอื่น อันเป็นธรรมที่พระองค์ทรงแนะให้บรรลุเพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่ยินดีทั้งในเทวโลกหรือมนุษย์โลกหลังจากนั้นพระอุรุเวลกัสสปะ ได้ลุกขึ้นจากอาสนะห่มผ้าอุตราสงหรือจีวรเฉวียงบ่าแล้วซบศีรษะลงแทบพระบาทของพระ ผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าขอพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นสาวกของพระองค์